สวีดัสสวัสดีวันพฤหัสบดีเอ๊ะหรือว่าวันนี้เขาห้ามสระผมเหรอเห็นบอกพฤหัสบดีวันนี้นึกถึงเมนูนี้เลยค่ะพอดีไปค้นเจอผักหวานอยู่กำหนึ่งก็เลยเอามาลวกนะคะแล้วก็ไปเก็บยอดมันสับปะหลังในรั้วบ้านเพื่อนอีกแล้วแล้วก็ไปลื้อเห็นมะเขือเปาะอยู่หน่อยเหี่ยวๆนะคะเหมือนคนทำหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> อาตีไข่เดี๋ยวเราจะทำไข่น้ำต่อค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาทำไข่น้ำยังไงแต่บ้านเราทอดเสร็จก็ทำมันในกระทะอันเดียวเลยไม่ต้องเปลืองนะคะทอดเสร็จก็เอาตะหลิวนี่เนี่ย หั่นเป็นชิ้นๆๆแบบนี้เขาเรียกหั่นหรือสับอะไรกันแล้วแต่นะคะ บ้านใครบ้านมันนะคะความสะดวกเนาะแล้วก็ใส่ซุปไก่ก้อนซุปหมูก้อนแล้วแต่เลยค่ะมีผักก็ใส่ผักวันนี้เรามีผักกาดขาวเราก็ใส่ผักกาดขาวแล้วก็มีวุ้นเส้นเราก็ใส่วุ้นเส้นว่าเราชอบกินนะคะจริงๆกับข้าวแต่ละบ้านน่ะมันไม่มีอะไรตายตัวหรอกค่ะอยู่ที่เราเลยเราชอบแบบไหน ทำไปชิมไปค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ชามประจำตำแหน่งของอีพิชานค่ะได้แล้วไข่น้ำหนึ่งเมนูผ่านไป มาต่อด้วยนี่เลยชะอมไปเดินผ่านรั้วบ้านเพื่อนอีกแล้วเห็นยอดงามๆก็ไปเด็ดมาได้เท่านี้ค่ะเราก็เลยทำไข่เจียวชะอมนะคะไข่เจียวชะอมนี่ต้องระวังนิดนึงเห็นไหมคะตรงกลางยังเป็นน้ำอยู่อ่ะบางทีอ่ะมันมีไข่แล้วมันมีผักเข้าไปด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้สุกยากนะคะตรงกลางเนาะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะคะได้แล้วค่ะ อ่ะได้แล้วก็ใส่จานค่ะ ยังไม่พอ เรามี ปลาช่อนทะเลแห้งค่ะแล้วก็หมึกกระดอยแห้งค่ะ ทอดนะคะประมาณนี้แหละใครอย่าให้มันกรอบมากเดี๋ยวมันขมนะคะเอาประมาณนี้พอนี่คืออาหารเช้าของเราในวันที่ฝนตกแบบนี้ลงข้างล่างไม่ได้จริงๆวันนี้ตั้งใจจะลงข้างล่างนะคะนี่หมึกกระดอยแล้วก็ปลาช่อนทะเลทอดนะคะ แล้วก็ไข่เจียวชะอม ยอดมันลวกแล้วก็ยอดผักหวานแล้วก็มีมะเขือนะคะแล้วก็น้ำพริกกะปินะคะอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวคงต้องเรียกพี่ชาญแล้วล่ะยกไปเลยพี่ชาญ มายกเลยครับผม เสร็จแล้วครับ อันนี้มันน้ำมันคือวุ้นเส้นมันดูดน้ำไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> มาเร็วยกไปเลยค่ะ เอาอะไรไปก่อนยกไปเลยค่ะ ยกไปเลยค่ะ เอาไปก่อนบางอย่างเอาไปค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะเดี๋ยวตักข้าวให้นะคะ
ใช่เด็กเสิร์ฟเกาไว้กิ้ง
<laughs> เอาเด็กเสิร์ฟเก่าแล้วโอเคค่ะไปเลยค่ะ
แล้วนี่ช้อนอะไรใส่มา
<laughs> ทุกคนจะให้กินแต่ซอส <laughs> นี่ไงหยิบผิดเฉยๆเอาไป
ไอเรื่องมั่วตลอดเลย
<laughs> หิวหิวหิวไปเลยไปเลยนั่นแหละจานประจำตำแหน่งตัวเองอ่ะไปเลยยกไปเลย
ไปมากินข้าว
ไปเลยครับ
อะไรกูไป
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนเอา
กินไม่ถูก
นี่ไงยอดมันพี่เนี่ยเอากินผักก่อนเลยถ้างั้นนะกินไม่ถูกอ่ะ
กินไม่ถูกกินแล้วก็มาเลย
<laughs> เออโอ้ยไข่ชะอมก่อนเว้ย เอาไข่ชะอมก่อนเว้ยโอ้โห
ร่อยไหมน้ำพริกนี่น้ำพริกถ้วยเก่าไหมนี่
ถ้วยใหม่อันนี้ถ้วยใหม่ค่ะแต่คนเดิมทำค่ะ
ตัวได้อนุมัตินี่
ฮะ
ตัวได้อนุมัตินี่นะเมียน้อยรักคน นะ
มองหน้าก่อนดิเกรงใจหน้าตาด้วย
ใช่ไหม
เกรงใจหุ่นด้วย
นะ
ฮะ
อนุมัติเมื่อไหร่ หาคนมาช่วยอยู่ทำมาหากิน
ฝันไปเถอะค่ะ ไงอร่อยไหม
ไป
ผ่านโอ้ยยะ
น้ำพริกก็ร่อย น้ำพริกก็ร่อยคนติ้มก็ร่อยไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไม่รู้ร่อยบื้อเลยวันนี้กับข้าว
ไอ้ยะ
กินไม่ตุกเลย
อย่าไปจุกเลย โอเคไหมคะ
บ้าน
ผ่านแล้วคะ
โอ้ยไม่ตอบมันกันนะ